ครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับรวมถึงผู้ปกครองและก็ผู้ที่กำลังติดตามรับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับเป็นคลิปวิดีโอ ของรายวิชาประวัติศาสตร์นะครับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่3นะครับ ซึ่งเป็นคลิปวิดีโอแรกนะครับที่จะนำเสนอนะครับ โดย คลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะเริ่มจากหน่วยการเรียนรู้ที่1นะครับ ชื่อหน่วยการเรียนรู้วิธีการทางประวัติศาสตร์นะครับ สอนโดยคุณครูอำพล เกลือนสินนะครับโรงเรียนเทศบาลบ้านท้ายช้างสังกัดเทศบาลเมืองพังงาจังหวัดพังงานะครับ เรื่องแรกนะครับที่จะนำเสนอในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็คือเรื่อง หลักฐานทางประวัติศาสตร์นะครับ ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่าหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะครับมีความหมายว่าอะไรนะครับ หลายคนคงรู้จักนะครับแล้วก็เข้าใจ ของความหมาย หลักฐานทางประวัติศาสตร์มาในชั้นเรียนก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ว่าในชั้นเรียนนี้นะครับก็ขอทบทวนความหมายของคำว่าหลักฐานทางประวัติศาสตร์อีก สักนิดหนึ่งนะครับ หลักฐานทางประวัติศาสตร์นะครับหมายถึงร่องรอยนะครับที่เกิดจากการกระทำของมนุษย์ในอดีต เป็นสิ่งที่มนุษย์ นำมาใช้ เพื่อศึกษา ค้นคว้าหาความจริงนะครับที่เกิดขึ้นในอดีตนะครับนี่คือความหมายของคำว่า หลักฐานทางประวัติศาสตร์นะครับ ทีนี้ การแบ่งประเภทของหลักฐานทางประวัติศาสตร์เนี่ยครับเราก็สามารถแบ่งได้หลายประเภทนะครับขึ้นอยู่กับเกณฑ์ที่เราจะนำมาใช้ในการจำแนกนะครับ เพราะฉะนั้นการแบ่งประเภทของหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะครับ ที่จำแนกตามยุคสมัยนะครับเรามาดูว่าถ้าจำแนกตามยุคสมัย หลักฐานทางประวัติศาสตร์นะครับจะสามารถแบ่งออกเป็น กี่ประเภทนะครับ ก็คือ1นะครับหลักฐาน ทางประวัติศาสตร์สมัยก่อนประวัติศาสตร์ หลักฐานประเภทนี้ คือ ร่องรอยที่เกิดจากการกระทำของมนุษย์ในอดีต ซึ่งมนุษย์ยังไม่รู้จักการใช้ตัวอักษร แล้วก็ยังไม่มีความสามารถในการนำตัวอักษรมาบันทึกเรื่องราวแล้วก็เหตุการณ์ต่างๆในอดีตได้นะครับ หลักฐานประเภทนี้ได้แก่ ภาพเขียนสีตามผนังถ้ำนะครับ ซึ่งก็จะพบได้หลายแห่งในประเทศไทยนะครับ ที่จังหวัดพังงาของเราก็มีนะครับบริเวณอุทยานแห่งชาติอ่าวพังงานะครับก็จะมีภาพเขียนสีบริเวณผนังถ้ำนะครับ ตัวอย่างที่2ก็คือโครงกระดูกของมนุษย์นะครับอันนี้ก็จะเป็นหลักฐาน สมัยก่อนประวัติศาสตร์เช่นเดียวกัน อีกภาพหนึ่งนะครับเครื่องมือเครื่องใช้ นะครับของมนุษย์ยุคหินนะครับและยุคโลหะนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ในสมัยก่อนประวัติศาสตร์นะครับ หลักฐานทางประวัติศาสตร์สมัยก่อนประวัติศาสตร์นี้มีเยอะนะครับอันนี้คุณครูนำมาให้นักเรียนดูเป็นตัวอย่าง3ตัวอย่างด้วยกันนะครับ อีกประเภทหนึ่งนะครับหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่จำแนกตามยุคสมัยประเภทที่2ก็คือหลักฐานสมัยประวัติศาสตร์นะครับ ก็คือ ร่องรอยจากการกระทำของมนุษย์ในอดีตนะครับซึ่งเกิดขึ้นในสมัยที่มนุษย์ รู้จักใช้ตัวอักษรแล้วนะครับแล้วก็นำตัวอักษรที่ประดิษฐ์คิดค้นขึ้นมาได้นะครับมาใช้ในการบันทึกเหตุการณ์แล้วก็เรื่องราวต่างๆแล้วนะครับ ตัวอย่างหลักฐานทางประวัติศาสตร์ประเภทนี้ได้แก่นะครับพงศาวดารนะครับหรือพระราชพงศาวดารนะครับเราก็จะเห็นว่า เป็น หลักฐานที่นะครับเป็นลายลักษณ์อักษรหรือมีตัวหนังสือนะครับให้เรามองเห็นได้นะครับ ตัวอย่างภาพที่2นะครับศิลาจารึกนะครับอันนี้ก็ถือเป็นหลักฐานสมัยประวัติศาสตร์เนื่องจากเป็นหลักฐานที่ เป็นลายลักษณ์อักษรนะครับ ส่วนอีกประเภทหนึ่งนะครับก็คือโบราณสถานและโบราณวัตถุที่เกิดขึ้นในสมัยที่มนุษย์เนี่ยนะครับรู้จักใช้ตัวอักษรแล้วนะครับอันนี้เราก็ถือเป็นหลักฐานสมัยประวัติศาสตร์เช่นเดียวกันนะครับ ต่อไปนะครับการแบ่งประเภทของหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่จำแนกตามลักษณะนะครับ เรามาดูว่า ประเภทของหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่จำแนกตามลักษณะนะครับมีกี่ประเภทอะไรบ้าง อันหนึ่ง หลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่เป็นลายลักษณ์อักษรนะครับอันนี้คุณครูขอย้ำคำว่าลายลักษณ์อักษรนะครับ แสดงว่าหลักฐานนั้นต้องเป็นตัวอักษรนะครับอันในที่นี้หมายถึง หลักฐานที่เกิดจากการบันทึกเรื่องราวนะครับหรือเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นเป็นลายลักษณ์อักษร โดยการบันทึกนะครับลงบนแผ่นวัสดุต่างๆที่มีความคงทนหรือค่อนข้างถาวรนะครับในสมัยนั้นนะครับ ตัวอย่างเช่นกระดาษนะครับหรือใบลานหรือบนแผ่นหิน นะครับหรือบนแผ่นไม้เหล่านี้เป็นต้นนะครับ ตัวอย่างที่คุณครูนำภาพมาให้นักเรียนดูนะครับมี3ตัวอย่าง ตัวอย่างเช่น บันทึกของชาวต่างชาตินะครับ พงศาวดารนะครับแล้วก็ศิลาจารึกนะครับ ทั้ง3ตัวอย่างนี้ก็จะเป็นตัวอย่างหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรนะครับแล้วก็เช่นกันนะครับ หลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรก็จะมีอยู่จำนวนหลายชนิดนะครับมันภาพที่เอามาให้ดูนี้ก็จะเป็นแค่ตัวอย่าง ต่อไปนะครับประเภทที่2นะครับก็คือหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรนะครับอันนี้ก็จะเติมคำว่าไม่เป็นเข้าไป2คำนะครับ ซึ่งในที่นี้ก็จะหมายถึง หลักฐานทั้งด้านโบราณสถาน โบราณวัตถุต่างๆนะครับทั้งในสมัยก่อนประวัติศาสตร์และสมัยประวัติศาสตร์ ตัวอย่างเช่นซากเมืองโบราณนะครับโครงกระดูกของมนุษย์ โบสถ์ เจดีย์ ปราสาทหิน พระพุทธรูป อาวุธ รวมถึงเครื่องมือและก็เครื่องใช้ต่างๆของมนุษย์นะครับ ตัวอย่างหลักฐานทั้งหมดเหล่านี้ก็จะเป็นหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรนะครับ คุณครูนำภาพมาให้นักเรียนดูเป็นตัวอย่าง3ภาพด้วยกันนะครับ ภาพที่1เช่นปราสาทหินนะครับซึ่งก็จะมี นะครับอยู่หลายที่นะครับในประเทศไทยโดยเฉพาะทางภาคอีสานของไทยนะครับ ตัวอย่างภาพที่2ก็คือเครื่องมือเครื่องใช้ นะครับถ้าเราสังเกตดูเนี่ยก็จะเห็นว่ามีเครื่องประดับด้วยนะครับ แล้วก็ภาพที่3ก็จะเป็นพระพุทธรูปนะครับ ทั้ง3ภาพตัวอย่างนี้นะครับเป็นตัวอย่างหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรนะครับ ต่อไปนะครับอาการแบ่งประเภทของหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่จำแนกตามระดับความสำคัญนะครับ ก็จะสามารถแบ่งออกเป็น2ประเภทนะครับได้เช่นกันนะครับ1ก็คือ หลักฐานชั้นต้นนะครับหรือชั้นปฐมภูมินะครับ หลักฐานในที่นี้เป็นหลักฐานที่เกิดในยุคสมัยเดียวกับเหตุการณ์นั้นๆหรือผู้จดบันทึกนะครับอยู่ร่วมในเหตุการณ์นั้นๆเช่นกันนะครับ ตัวอย่างเช่นพระราชพงศาวดารนะครับ จดหมายเหตุของชาวต่างชาติ รวมถึงโบราณสถานและโบราณวัตถุ ที่สร้างขึ้นในสมัยนั้นๆด้วยนะครับ ตัวอย่างเช่นปราสาทหิน นะครับ แล้วก็หลักฐานประเภทนี้ถือว่าเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่มีความน่าเชื่อถือมากที่สุดนะครับ คุณครูนำภาพตัวอย่างมาให้ดู3ภาพนะครับ ตัวอย่างแรกก็คือบันทึกของชาวต่างชาติ นะครับ 2. พงศาวดาร แล้วก็ 3. ปราสาทหินนะครับ ตัวอย่างทั้ง 3 ภาพนี้นะครับเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ นะครับถือเป็นหลักฐานชั้นต้นหรือหลักฐานชั้นปฐมภูมินะครับ ส่วนอีกประเภทหนึ่งนะครับเป็นหลักฐานชั้นรองนะครับหรือหลักฐานชั้นทุติยภูมินะครับ เป็นหลักฐานที่เขียนขึ้นนะครับภายหลังที่เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นแล้วนะครับ โดยผู้เขียนเนี่ยได้ฟังคำบอกเล่าหรือศึกษาจากข้อเขียนของบุคคลอื่นมาอีกต่อหนึ่งนะครับ ตัวอย่างเช่น หนังสือเรียนประวัติศาสตร์นะครับ บทความนะครับงานวิจัยทางประวัติศาสตร์เป็นต้นนะครับ หลักฐานเหล่านี้ถือเป็นหลักฐานชั้นรองนะครับหรือหลักฐานชั้นทุติยภูมินะครับ คุณครูมีตัวอย่างมาให้ดูหนึ่งตัวอย่างนะครับก็คือหนังสือเรียนทางประวัติศาสตร์นะครับต่างๆเราถือว่าเป็นหลักฐานชั้นรองหรือชั้นทุติยภูมินะครับ สรุปนะครับ หน่วยการเรียนรู้แรกนะครับที่คุณครูมานำเสนอในที่นี้ก็คือหน่วยการเรียนรู้ที่1เรื่องวิธีการทางประวัติศาสตร์นะครับ ซึ่งเรื่องแรกที่คุณครูได้นำเสนอนักเรียนไปก็คือเรื่องหลักฐานทางประวัติศาสตร์ นะครับโดยให้ความหมายว่าหลักฐานทางประวัติศาสตร์หมายถึงอะไรนะครับ แล้วก็ พูดถึงการแบ่งประเภทของหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะครับที่เราใช้เกณฑ์ในการแบ่ง3ประเภทด้วยกันนะครับ1ก็คือการแบ่งประเภทของหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่จำแนกตามยุคสมัย นะครับซึ่งก็จะมี2ประเภทก็คือ1หลักฐานสมัยก่อนประวัติศาสตร์ นะครับ2นะครับหลักฐานสมัยประวัติศาสตร์นะครับ ต่อไปการแบ่งประเภทของหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่จำแนกตามลักษณะนะครับก็จะมี2ประเภทเช่นเดียวกันก็คือหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร กับนะครับ2หลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรนะครับ และ3นะครับการแบ่งประเภทของหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่จำแนกตามระดับความสำคัญ ก็จะมี2ประเภทเช่นเดียวกันนะครับก็คือ1หลักฐานชั้นต้นหรือหลักฐานชั้นปฐมภูมิ นะครับและ2หลักฐานชั้นรองนะครับหรือหลักฐานชั้นทุติยภูมินะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้คุณครูก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ก่อนนะครับหากนักเรียนตั้งใจฟังไม่ทันนะครับในสิ่งที่คุณครูพูดนะครับหรือจดบันทึกความรู้ที่ได้จากการชม PowerPoint หรือฟังที่คุณครูพูดไม่ทันนะครับนักเรียนก็สามารถเปิดคลิปวิดีโอนี้ดูได้ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ คุณครูขอแนะนำให้นักเรียนนะครับจดบันทึกความรู้นะครับที่ได้จากการชมคลิปวิดีโอนี้ไว้นะครับเพื่อนำไปใช้ในการอ่านทบทวนนะครับ ก่อนการ สอบเก็บคะแนนและก็สอบวัดผลปลายภาคเรียนนะครับ คุณครูก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ